ดีครับอ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมน็อตใหม่ ว.อุรชาครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสามครับ
โอ้นี่เป็นมวยที่เนี่ยเสียงดังที่สุดละ
เสียงดังที่สุด เออ
เออน็อตใหม่วอลราชา
เล็กพริกขี้หนู
ครับ
เปลี่ยนมาหลายสีเสื้อแล้วนะ ก่อนหน้านี้เป็นอะไร
ตอนนี้เป็นผิวรามสองครับ
น็อตใหม่ผิวรามสองแล้วก็อะไร
แล้วก็มาค่ายนี้ครับ ว.
อะไร
อุรชาครับ
คงบางขวางมีไหม
ไม่ครับ
แล้วมาเป็นอวราชาเลย
ครับผม
อ๋อตอนนี้น้ำหนักกิโลแล้วเนี่ย
ตอนนี้ยี่สิบเอ้ยสามสิบเอ็ดครับ
ปล่อยปล่อยกิโล
สามสิบเอ็ดครับ
ต้องต้องต่อยกิโลอ่ะ
ต่อยประมาณยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าลดสองโล
ครับ
ลดไหวอ่ะสองโลอ่ะ
ไหวครับ
อดข้าวอดอะไรได้ไหม
ได้ครับ
เหรอเราอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
สิบสามครับ
เรียนอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
โรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับ
อ๋อเรียนไปด้วยต่อยมวยไปด้วย
ครับ
เหนื่อยไหมเวลาซ้อมมวยเสร็จแล้วไปเรียนหนังสืออะ
เหนื่อยครับ
เอาทำไงอะต้องทำไง
ทนครับ
ทนเอา
อดทนอืมอดทนเอาเคยไปหลับในห้องเรียนไหม
ไม่เคยครับ
อ๋อเออเออเราต่อยมวยมากี่ไฟต์แล้วฮะ
ต่อยมวยมาสี่สิบเอ็ดไฟต์ครับ
โอ้นับสี่สี่เอ็ดไฟต์เลยเหรอได้นับด้วยเหรอ
ครับ ครับครับ
ชนะกี่ไฟต์
ไม่ได้นับอันนี้ครับ
เอาเอางี้แพ้กี่ไฟต์ดีกว่า
แพ้ประมาณสิบสิบกว่าไฟต์ครับ
สิบกว่ามีเสมอไหม
มีครับ
กี่ไฟต์
สองไฟต์ครับ
อ๋อนอกนั้นก็ชนะเลยเนาะ
น็อตเมื่อก่อนสร้างกระดูกมวยอยู่แถวไหนอีสานป่ะหรือว่ากรุงเทพเลย
ต่อยที่ไหนมาก่อนเริ่มจากที่ไหนก่อน
เริ่มจากอีสานครับ
ค่ายอะไร
ตอนค่ายศิษย์ดาบการครับ
สิบดาบการอยู่ไหนค่ายเนี่ย
ครับ อยู่
บุรีรัมย์
อยู่ตรงแถวๆสระแก้วครับ
บุรีรัมย์สุรินทร์เหรอ เอาเหรอ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าต้องเป็นแถวแถวแถวอีสาน
ครับ
กี่ไฟต์ได้ต่อยอีสานแถวหรือว่าไปไปมามากับกรุงเทพ
อืม
ไปไปมามาครับ
ก็
อ๋อ
ต่อยทั่วไปหมดเลยเนาะ
ครับ
มีมีเคยเป็นแชมป์อะไรไหม
เคยเป็นแชมป์จังหวัดอุบลครับ
รุ่นอะไร
รุ่นยี่สิบสองกิโลครับ
อ๋อ เราเคยต่อยใครมาบ้างที่เก่งๆ ดังๆจำได้
นั่นน่ะสิ
นี่
ไหม
จำได้ครับ อ่า
มีใครบ้าง
ลูกกอกเพชรแล้วก็จอมเอก
ลูกกอกเพชรสิทธิ์เจการ
ครับ
ยอดเพชรเอก
แล้ว
ยูฟ่าบุญเบกเซียน
โจโจ้ครับ
ยอดโจโจ้เดชรัตน์
ครับแล้วก็
ยอดเพชรโทด้วยไหม
จอมโทด้วยครับ แล้วก็เบนซินครับ
เบนซินศรีสวัสดิ์ยิม
ครับ
โอ้นี่เป็นไอแอดเบอร์ต้น ๆ เลยเนาะ
น็อตมวยอะไรอะ
เป็นมวยสไตล์ไหนเราอะ
มวยสไตล์ฝีมือครับ
ฝีมือไม่ใช่มวยเข่าอะ
ไม่ครับ
สูงๆแบบนี้ไม่ใช่เข่าอะ
ไม่ครับ
อ๋อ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 
ต่อยเดิมพันนี่เคยต่อยเดิมพันมากๆเท่าไหร่
ต่อยกับยอดพระเอกครับ ประมาณสองแสนครับสองแสนกว่าครับ
อืมชนะไหม
ชนะแพ้
ชนะครับ
อ๋อต่อยกับยอดเพชรเอกกี่ไฟต์ครับ
สองไฟต์ครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครั้งหนึ่งชนะครั้งหนึ่งครับ
ครั้งที่แพ้ไม่มีเดิมพันหรอ
อ๋อ
ไม่มีครับ
เราคิดว่า
อ๋อมาชนะครั้งเดิมพันเออเข้าใจชนะเว้ย
อืมเราคิดว่าคู่ชกที่เคยต่อยมาใครเก่งที่สุด
อ่ายอดพระเอกครับ
เก่งเก่งยังไง
ต่อยยากครับ
ฝีมือเหรอ เขาเร็วปะ
เร็ว เร็วครับ
อืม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 อ่า เวลาซ้อมเหนื่อยๆเนี่ย เคยร้องไห้ไหม
เคยครับ
ร้องไห้เพราะอะไร เพราะเหนื่อยหรือว่าเพราะยังไง
ฝุ่นเข้าตา
มันมันมันเกิดอาอารมณ์ยังไงตอนนั้น
อืมเหนื่อยครับ
มันเหนื่อยจนไม่รู้จะทำไงก็ร้องแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ครับ ร้องไห้ครับ ครับ
คิดถึงพ่อแม่ไหมเวลาเหนื่อย
คิดถึงครับ แกก็มาหาทุกวันครับ
ๆอ๋อ
เว ใกล้ๆกัน
อ๋อพ่อพ่อแม่อยู่แถวนี้เหรอ
ครับ
ทำที่พ่อแม่อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงเฉลิมพระเกียรติครับ
ทำงานเหรอ อ๋อเออดีพ่อแม่อยู่ใกล้เราเวลาคือวัยวัยแบบเราเนี่ยอายุเท่าเท่าเราเนี่ยเขาไปเล่นเกมเขาไปเที่ยวเล่นเงี้ยเรามีรู้สึกอยากไปแบบแบบเขาไหม
อยากไปครับ
อ้าวแล้วทำไงอะ
แต่ก็นอนอยู่ค่ายเล่นกับพี่สนุกกว่าครับ
อ๋อก็ทำหน้าที่ของเราเนาะเพราะว่าเราเป็นนักมวยใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
เฮ้ยเองมีรายการแล้วเหรอ
อืม
มีแล้วครับ
ต่อยกับสแกนเงินปะ
เออ
ครับ
วันที่สามแต่ก็เลื่อนไปละ
ใช่
ไปไงพอรู้ว่ารายการเลื่อนเรารู้สึกยังไง
รู้สึกเหนื่อยครับ
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยกายเหรอครับ
เซ็งไหม
เซ็งครับ
เหนื่อยใจ
เพราะว่าซ้อมมาหนักใช่ไหม
ครับซ้อมแล้วก็เหนื่อยก็เตะเป้าเลยครับ
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
ก็ต้อง
สแกนเงินเคยต่อยกันไหมไม่เคย
ไม่เคยครับ
อืมก็ต้องซ้อมต่อไป
เคยเห็นเขาต่อยไหม
ครับ
อืม
เคยครับ
เออเป็นไงบ้าง
เก่งครับ
ฝีมือ
ครับ เป็นมวยเข่าครับ
เคยต่อยกับโจโจ้กี่ไฟต์โจโจ้เดชรัตน์
โจโจ้ครับ
สองไฟต์สองหรือสามหรือหนึ่ง
ประมาณห้าไฟต์ครับ
เหรอเป็นไงบ้างสถิติ
เฮ้ย เออ
ผมประมาณชนะสามสามสี่ไฟต์เนี่ยครับ
ชนะเยอะกว่า
ครับ
อืมโจโจ้แข็งไหม
แข็งครับ
แต่เขาตัวเล็กกว่าเราเนาะ
ครับ
อืมค่าตัวสูงสุดที่เคยได้ได้รับนี่เท่าไหร่
ห้าพันครับ
ไฟต์ไหน
ไปต่อยชุมพรครับต่อยกับโจโจ้ครับ
อ๋อไปต่อยที่ชนะโจโจ้ที่ชุมพร
ครับ
อ๋อเวลาเราได้ต่อยต่อยมวยได้ค่าตัวมาเนี่ยเราให้พ่อหรือว่าเก็บไว้เองให้พ่อให้พ่อให้แม่
ให้พ่อครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ใส่ธนาคารครับ
อ๋อเหรออ๋อมีฝากธนาคารด้วย
ครับ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอกเอกชุมพรต้องดูน้องเขาเป็นตัวอย่างนะ
เป็นมาตรการของค่ายปะ เป็นมาตรการของค่ายปะ
อื
เออคนเหรอ
มเนี่ยเนี่ยยังรู้จักเก็บเนี่ยอายุสิบเอ็ดขวบเนี่ย
อืม
เอกชุมพรนี่ลงเบียร์ลงเหล้าอย่างเดียวเลยนะ
ลงอ่างหมดเลย
อ๋อ
ไม่ได้หาไม่ได้หาค่าตัวอยู่เหรอ
อืมแล้วให้พ่อให้แม่ด้วยใช่ไหม
ครับ
อืมโหนี่กตัญญูมากนะใช่ไหมพ่อแม่เขาพูดอะไรกับเราบ้าง
ก็ถ้าเองอยากต่อยเองก็ต้องตั้งใจนะครับ
อืมเขาก็สนับสนุนเต็มที่
ครับ
เคยแบบเคยแบบเจ็บตัวหนักๆไหมเคยมีไฟท์ไหนเจ็บเยอะไหมเจ็บหนักเงี้ยมีไหม
ไม่ครับ
อ๋อก็ซ้อมดีอะเนาะ
ครับอืม
เพราะว่าเราก็ซ้อมหนักทุกไฟท์ใช่ไหม
มีพี่ชงพี่ชายญาติต่อยมวย
ครับ
อืมมีพี่ชายไหมเรามีครอบเรามีพี่น้องไหม
อืม มีครับ
อายุเท่าไหร่น้องเรา
น้องอายุเก้าขวบครับ
ต่อยมวยยัง
ไม่ครับ
อ๋อคือเราต่อยคนเดียว
ใช่ครับ
อยากอยากให้น้องต่อยมวยด้วยไหม
อยากครับ
แต่น้องไม่ชอบเหรอ
ไม่ครับ
อ๋อก็ก็ก็แล้วแต่น้องเนาะ
ครับ
อืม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 
สแกนเงินเดิมพันเท่าไหร่ครับไฟล์ล่าสุดที่จะเจอกัน
หกแสนครับ
หกแสน
แต่ว่าไม่รู้เลื่อนไปวันไหน
ตอนแรกต่อยวันไหน
แต่วันที่สามครับ
สามพฤษภาหกสี่
อืมก็เลื่อนไปนู่นแหละกลางเดือนหน้านู่นแหละ
เลื่อนไป แล้วทำยังไงอย่างเงี้ยเลื่อน
ก็ซ้อมครับ
ก็ทำร่างกายไป
ก็ซ้อมต่อสิทำไงได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาอยู่ค่ายมวยวอลราชานานยังครับ
เกือบปีครับ
เป็นไงมาอยู่นี่
สนุกครับ
สนุกยังไงอ่ะซ้อมมวยมันสนุกเหรอ
สนุกครับแบบซ้อมกับพี่อย่างเงี้ยครับพี่ก็
อ๋อมีเพื่อนมีพี่ใช่ไหม
ใช่ครับเล่นกันสนุก
เราเนี่ยเป็นน้องเล็กสุดในค่ายไหม
เป็นเกือบเล็กสุดครับมี
แล้วมีใครเล็กสุดอีก
น้องฐานทัพครับ
อ๋อ ก็ถือว่าเล็กเล็กเกือบสุดอะเนาะเคยโดนแกล้งไหม
ครับ เคยครับ
เคยแกล้งโดนแกล้งยังไง
โดนแกล้งว่าเวลาเล่นเชื้อก็มีมาเขี่ยขาบ้างครับ เวลา
เคยแบบ เคยแบบโดนแกล้งจนร้องไห้ไหม
อืมเคยครับ
โดนอะไร
โดนถอดกางเกงครับ
เหรอ
แล้วครับ แล้วก็ถ่ายวีดีโอครับ
จริงเหรอโอ้ยอย่างนี้ก็คนเห็นทั้งประเทศดิ
ครับ
โพสต์เฟซด้วยไหม
ไม่ครับ
อ๋อ ยังดีที่ไม่โพสต์เฟซ
ส่วนใหญ่เองจะแกล้งชาวบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
เออดูทรงไม่น่าจะดื้อมากนะนี่ ดื้อไหมเราอะ
เออ
คือครับ
เหรอ ในค่ายเนี่ยใครดื้อสุด
ผมครับ
จริงเหรอ นี่มันบอกตัวเองเลยนะว่าตัวเองดื้อสุด
เสียงดังด้วยครับ
อ๋อ แล้วเสี่ยฟิวนี่ดูแลดีไหม
ดีครับ
เขาดุไหม
ไม่ครับ แกก็บอกครับ บอกดีครับ
อืมเหรอ บอกดีบอก เช่นอะไรยังไง
ครับ
บอกว่า
บอกว่าเวลาแพ้มาก็ตั้งใจเอาใหม่ ตั้งใจฝึกซ้อมเอาให้ดี แล้วก็แบบมีด่าบ้างมีบ่นบ้างครับ
อ๋อ เออ พูดเป็นเว้ยตัวแค่นี้ ใช่ไหมอืมอืม
อ่ะส่งท้ายเลย อายุ
สามครับ
สิบสาม
เรามีนักมวย
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ไม่ครับ
พ่อพ่อขอนแก่น
ขอนแก่นสระแก้ว
แม่สาแก้วครับ
แม่สระแก้ว เออแล้วเราอยู่กรุงเทพ
เรามีนักมวยในดวงใจไหม
มีครับ
ใคร
เอ่อฉลามดำครับ
อ๋อทำไมต้องชอบสลาบดำเพราะชอบคนอื่นไม่ได้
ชอบ ชอบแข้งขวาครับ
อ๋อ มันก็ต้องตอบนักมวยในค่ายเนาะ
อืม
ไม่งั้นมันก็จะโดนตบ <laughs> ถ้าถ้ามันไม่ตอบได้ไหมอ่าว่าวอีสานเป็นไหม
ก็เป็นครับ
ฝากขอกำลังใจนะ
ครับฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ผมจะเชียร์ให้เต็มที่ครับ ผมจะตั้งใจซ้อมครับ
อืม อืม
ครับ
อนาคตอยากจะเป็นอะไร
อยากเป็นยอดมวยครับ
อ๋อ ยอดมวย โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับ
อ๋อเอ้ยมัน.
ครับ